สวัสดีค่ะ อ.เสรี
สวัสดีครับ
จ้า ได้ยินชัดเจนบ่
เออ ได้ยินอยู่
มาบ่งวดว่าหั่น
เอาตัวศูนย์
เอาแต่ศูนย์ <laughs> มันเป็นตาหน่ายเนาะ โอ้ย ศูนย์มันไปอยู่ทางหน้าเด้ 097 นั่นเด้ เสียดาย
วิ่ง
จ้า
4 กับ 7
วิ่ง 4 กับ 7
ครับ
อันนี้บนล่างแม่นบ่จ้า
ครับ เห็นว่าผมส่งไปให้
เดี๋ยวเด้อ จอบก่อนเดี๋ยว วิ่ง 4 กับ 7
ครับผม
บนล่าง มันมีสองใบแหมจ้ะ
เออ มันมีสองชุด มันมีเลขวันกับเลขสูตรหนึ่ง อีกสูตรหนึ่ง
อันนี้เลขวันบ่จ้ะ
ครับ
จับคู่ให้มีอัน 24 04 27 07 แม่นบ่จ้ะ
เออ แม่นอยู่ครับ
04 24 27 07 อันนี้เป็นเลขกำลังวันเสาร์แม่นบ่จ้ะ
ฮะ
อันนี้แม่นเลขกำลังวันเสาร์แม่นบ่จ้ะ
ครับผม เลขวันเสาร์ผมครับ เลขสามตัว 197
อัน 197 เอาอีกแล้ว มันสิมาตัวเก่าอีกตินี่
มันลวงเอาครับ จักสิมาบ่มาผมก็บ่ฮู้คือกัน
สามตัวนี่จับให้ 197 แม่นบ่จ้ะ
ครับผม
อ๋อ แต่ว่าวิ่งบนล่างนี่ 4 กับ 7
ครับ
ให้สองตัวก็คือ 04 24 27 07 แม่นบ่จ้ะ
ครับผม
อันนี้เลขกำลังวันแม่นบ่
ครับผม อันนี้เลขล็อกผมนี่
เลขล็อกนี่
วิ่ง 3
จ้า
วิ่ง 3 นี่ครับ
เลขล็อกวิ่ง 3 ติจ้ะ อันนี้บนแม่นบ่
ครับ บน 327
327
304
304 ติจ้ะ
ครับผม
จ้า
แล้วก็ 324
324
307
307 อันนี้
วิ่งบน อันนี้เลขบน
จ้า อันนี้เลขบนเนาะ วิ่งบนอย่างเดียว 3 แม่นบ่จ้า อันสำหรับเลขล็อก จ้า
ครับ อันบนล่างนี่วิ่ง 0 กับ 2
บนล่างนี่วิ่ง 0 กับ 2 จ้า
01 03
01 03
02 72
02 72 จ้า
เลขสามตัวนี่เอา 324
324 เน้นๆ จ้า
ครับ ครับ อัน 327
327 7227 นี่ดังคักเด้จ้ะ
ครับผม แต่เลขอัน 324 นี่มันไปชนกันกับเลขธูปที่เพิ่นจุดได้อยู่สมุดนั่นเรียงเบอร์ครับ
ค่ะ
มันตรงกันเลย เป๊ะเลย
จ้ะ อันนี้คือ
เพราะว่าสิเขาบ่ฮู้คือกัน
จ้ะ อันตามที่ อ.เสรีให้มานี่ ชุดเลขประจำวันนี่อีกชุดหนึ่ง แล้วก็ชุดเลขล็อกนี่อีกชุดหนึ่งเนาะ สองชุด
ครับ ครับ วันนี้สองชุด
จ้ะ ให้มาสองชุดมาจอบเบิ่ง ถ้ามักเลขล็อกก็ใส่เลขล็อก แต่ว่าเลขบ่หลายตัวดอกค่ะ แยกให้เนาะ
ครับ จ้ะ ผมก็ซื้อว่าสุโตล่ะ แต่ว่าเน้นตัวซื้อเอา
จอบเบิ่งเน้นตัวเอาว่าตัวใดเป็นตาซื้อเป็นตาลงทุนแม่นบ่จ้ะ
ครับผม
แต่ว่าเลข 2772 นี่อย่างดังเลยเด้
ดังว่าติครับ
ดังคักค่ะ ได้ยินหลายอาจารย์หลายสำนักให้มาดังอยู่เด้ 71 72 นี่
มันบ่ตรงกับเลขล็อกผมครับ
ก็คือมันเป็นสูตรล็อกเนาะ มีสูตรเลขประจำวันแล้วก็เลขสูตรล็อก
ครับผม
จ้ะ อันที่มาของเลขประจำวันนี่คือเลขออกตรงมื้อใดตรงกับวันอีหยังนี่สิเอามาคำนวณ
วันเสาร์ครับ
งวดนี้ตรงออกกับวันเสาร์แม่นบ่จ้ะ
ผม
จ้ะ แต่ว่าเลขงามเด้ 197 นี่ เลขประจำวันนี่
ครับ มันตรงกับเลขบ้านที่ผมเลย บ้านเลขที่ผมพอดี
มันสิออกตัวเก่าอยู่ติเหรอ หือ คือสิออกแต่ตัวเก่าแท้ล่ะ
ก็บ่ฮู้คือกันครับ
จ้า ก็เป็นแนวทางเนาะ สำหรับตัวเลขก็ได้เนาะค่ะ เป็นจังไดค่ะ จังขายของดีบ่ทางพุ้น
ครับ พอได้ขายอยู่ครับ
ดีเนาะค่ะ มีกิจการเฮ็ดเนาะ ก็ให้ปังๆ โชคให้หมานเด้อจ้าเด้อ จับตัวใดก็ให้ถืกเด้อค่ะ อ.เสรี
ครับผม
จ้า จ้า ขอบคุณหลายๆ สำหรับแนวทางจ้า
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีจ้า บรรณาจะทวนตัวเลขของ อ.เสรีเนาะค่ะ ให้ฟังอีกเทื่อหนึ่งจ้า เดี๋ยวจะฟังบ่เข้าใจเนาะค่ะ ฟังให้จบ ฟังให้เข้าใจก่อนสินำไปลงทุนจ้า อันนี้เนาะค่ะ เป็นเลขล็อกเด้อค่ะ มีชุดเลขล็อกแล้วก็ชุดเลขประจำวันเนาะค่ะ มื้อหวยออกเพิ่นสินำเลขมาคำนวณจ้า เลขประจำวันเสาร์ เอาให้เบิ่งชุดล็อกก่อนจ้า ในงวดวันที่ 16 ธันวาคม 2566 ชุดนี้นี่เป็นชุดเลขล็อกสูตรหวยคำนวณเพิ่นเด้อค่ะ เพิ่นให้วิ่ง 3 บน อันนี้บนเด้อค่ะ ล็อกบนอย่างเดียว 327 304 324 แล้ว 307 จ้า สามารถตัดเล่นได้เด้อจ้า อันนี้ล็อกบนล่าง ล็อกบนล่างนี่บ่ให้หลายหางพี่น้อง วิ่ง 0 กับ 2 วิ่ง 0 กับ 2 มี 01 03 02 และ เลข 72 นี่ดังคักพี่น้อง ดังโพดโพบักโมบักเขียบ 72 27 นี่ บ่ฮู้ว่ามาจากไสจ้ะ แต่ว่าฮู้ว่าดังแฮง ฟ้าวไปหาจับฉลากกินแบ่งต่อยไว้เด้อจ้ะ เพราะว่าย้านอยู่ค่ะ ย้านซื้อบ่ได้จ้า ต่อไปสิเป็นเลขเนาะค่ะเนาะ สูตรเลขตามกำลังเนาะค่ะ ตามกำลังวันนี่เป็นเลขวันออกวันเสาร์ เพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดให้จังซี่เด้อจ้ะ เพิ่นให้สามตัวคือ 197 197 นี่คือบน อันนี้กำลังวันค่ะ กำลังวันเสาร์ หวยออกวันเสาร์เด้อจ้ะ วิ่งบนล่างนี่เพิ่นให้ 4 กับ 7 จ้ะ อันนี้เป็นตัวเลขตามกำลังวัน จับคู่ให้มี 04 24 27 และ 07 สังเกตเด้อค่ะ 27 72 นี่ไปชนที่เลขล็อกนะคะ เลขล็อกตามกำลังวันเพิ่น เนี่ยค่ะ ชนกันไปที่ 27 72 สังเกตดีๆ พี่น้อง อันนี้เป็นเลขล็อก อ.เสรีเด้อค่ะ มักกะค่อยจัด ขัดกะเลื่อนผ่านจ้า สำหรับตัวเลข อ.เสรี แคปหน้าจอ เดี๋ยวใส่เบิ่งงวดก่อนจ้ะ อันนี้งวดก่อนเพิ่นก็มักคัก งวดก่อนเพิ่นให้มา 50 05 เพิ่นมักแต่ 0 แต่ว่า 0 มันไปออกทางหน้าจ้ะ คือสามตัว สามตัว 097 เนาะ 0 เพิ่นไปออกทางหน้า เพิ่นฟันเพิ่นมั่นใจว่า 0 สิมาจ้ะ กะจับตาเบิ่งเลขวิ่งเพิ่นดีๆ พี่น้อง เลขวิ่ง อ.เสรีนี่ก็สุดยอดคือกันจ้ะ เพิ่นก็ฟันให้เม็ดเดียว ก็รอเบิ่งโค้งสุดท้ายว่าเพิ่นสิจับให้ตัวใดเม็ดเดียวโคโลจ้ะ ก็ยังย้ำเหมือนเดิม แนวทางเด้อพี่น้องจ้า สำหรับตัวเลข อ.เสรี สังเกตเอาจ้ะ เลขล็อกกับเลขกำลังวัน แต่ว่า 197 นี่ไปชนกับ อ.เอก อ.เอกให้มา 179 179 เลขตัวเก่าสิมาอีกบ่น้อนี่น้อ เอาแคปหน้าจอจ้า อันนี้งวดใหม่ค่ะ งวดวันที่ 16 ธันวาคม อันนี้ของงวดเก่าจ้า พิจารณาจอบซ้อมค่ะ มักคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์กริ๊งๆ เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไป เอาพี่น้อง ในงวดวันที่ 16 ธันวาคม 2566 สาวบ้านนาก็ขอให้พี่น้องแฟนช่อง FC สู่ผู้สู่คน เฮงปังดังรวยสู่ผู้สู่คน เงินไหลกองทองไหลเข้า สาธุ สาธุ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ ไปแล้วจ้ะ สวัสดีค่ะ